สำหรับคันนี้นะครับเป็นตัว Isuzu Mu-X สามจุดศูนย์ Navi ขับสี่นะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับสีบรอนซ์เงินนะครับคันนี้ราคาไม่แรงนะครับใครหารถ Mu-X ขับสี่อยู่นะครับ คันนี้แนะนำเลยนะครับ ด้านในของเขานะครับเบาะนะครับสภาพสวยๆตึงๆนะครับผมพวงมาลัย multifunction นะครับมี cruise control ให้นะครับรับสายวางสายได้นะครับหน้าจอพร้อมกล้องมองหลังนะครับ พร้อมระบบ Navigator นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวแอร์นะครับเป็นแบบอัตโนมัตินะครับผมนะครับมีจอกลางให้ด้วยนะครับผม นะครับคันนี้เดี๋ยวผมรีวิวจัดเต็มได้เลยนะครับใครกำลังมองหาอยู่คลิปนี้ดูให้จบนะครับ สวัสดีครับผมบอยเพชรยนต์ครับคลิปนี้นะครับมาอัปเดตตัวรถ พี พี วี กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับเราอยู่กับตัว Isuzu Mu-X สามจุดศูนย์ Navi ขับสี่นะครับผม คันนี้ราคาค่าตัวนะครับอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม เลขไมล์ที่ใช้งานไปนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน โลนะครับผมได้รถสภาพสวยๆกริบๆนะครับผมคันนี้ยังดูใหม่มากๆเลยนะครับ สำหรับโฉมนี้นะครับกระจังด้านหน้าของเขานะครับก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับใหญ่ๆนะครับพร้อมโลโก้ตัวแบรนด์ที่อยู่ตรงกลางนะครับผมเงาๆเลยนะครับ ชุดไฟหน้านะครับเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับผมเป็นลูกแก้วใสๆนะครับมาพร้อมกับไฟ daylight ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับคันนี้นะครับก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับผมพร้อมตัวที่ครอบไฟโครเมียมนะครับผม เหลี่ยมสันผิวพรรณนะครับที่ฝากระโปรงนะครับเดิมๆนะครับรถไม่เคยชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกับไมค์กอไม้นะครับ ต่อไปนะครับในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับจะได้เป็นแม็กขอบสิบแปดนะครับเป็นแม็กเดิมโรงงานนะครับผม รัดด้วยตัวยางกุดเยียร์นะครับ เดี๋ยวส่วนปียางนะขออนุญาตเช็คสักครู่นะครับ อ่ะ ปียางนะครับเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม สภาพดอกยางนะครับสะพานยางก็ยังลึกๆเหลือๆนะครับใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยนะครับ ภายในโครงสร้างซุ้มล้อนะครับผม บอดี้เดิมๆนะครับรอยซีลต่างๆนะครับของตัวรถนะครับก็ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ ชายบันไดนะครับของเขาจะเป็นสีดำนะครับผม สำหรับตัวกระจกมองข้างนะครับผมก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวให้เรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้ก็มีคิ้วกันสาดนะครับติดตั้งมาให้ครบนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับ มือจับประตูนะครับเป็นแบบโครเมียมเงาๆเลยนะครับผม คันนี้ราคาเพียง แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะครับหากใครมี เครดิตดีหรือว่าการผ่อนนะครับประวัติที่ดีนะครับผ่อนตรงนะครับคันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะครับไม่ต้องใช้เงินออกไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทนะครับได้เลยนะครับ นะครับด้านท้ายนะครับของเขาก็สภาพใสๆนะครับเหลี่ยมสันตัวรถด้านข้างนะครับ คมชัดทุกจุดนะครับผม มีเซ็นเซอร์ตัวกะระยะนะครับ ด้านท้ายมาให้สองจุดนะครับผม นี่ นะครับที่ปัดน้ำฝนนะครับผม ตรงนี้ก็รู้สึกจะสึกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูแลให้นะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนใหม่ให้นะครับ ด้านบนนะครับ ก็จะมีในส่วนของไฟเบรกดวงที่สามนะครับ พร้อมกับเสากาดนะครับ แบบคีบฉลากนะครับ ไฟเบรกนะครับ ก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับ โครเมียมนะครับ ผมเงาเงาแบบนี้เลยนะครับคันนี้เราก็มีการล้างปรับสภาพมาแล้วนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวสัญลักษณ์ โฟร์ wheel นะครับ เป็นตัวขับสี่นะครับ มาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังหลังจากที่เปิดมาแล้วก็จะมีที่เก็บสัมภาระนะครับ ก็เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็จะมีในส่วนของที่วางของเล็กๆน้อยๆนะครับ ตรงนี้นะครับ ไว้วางพวกรองเท้าก็ได้นะครับ ผมของกระจุกกระจิกนะครับ มีช่องนะครับ power outlet นะครับ ให้หนึ่งจุดนะครับสำหรับตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดอ่ายังวางของไม่พอนะครับ ก็สามารถนะครับพับเบาะพับเบาะแถวที่สามนะครับ พับราบไปได้เลยนะครับ ว่าไว้เพื่อสำหรับวางของนะครับ ผม มาดูความเดิมตัวตัวรถของด้านหลังนะครับ ผม เป็นอาร์ตกลมคมชัดนะครับ ผม น็อตไม่ขยับนะครับ ผมน็อตเดิมเกลี้ยงเก่านะครับ ผม นะครับ ผมซ้ายขวาเหมือนกันนะครับ เม็ดอาร์ตกลมคมชัดทุกจุดนะครับ ตัวนี้ของบริษัทเพชรยนต์ของเราการันตีนะคันนี้ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกับไม้ตอไม้มาแน่นอนนะครับ ผม มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับหนึ่งจุดนะครับ ผมเป็นระบบความปลอดภัยนะครับ ค่อนข้างครบครัน นะครับสำหรับคันนี้นะครับ ใครได้ไปนะครับ ผมรับประกันนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ กับตัว Mu-X คันนี้นะครับ ช่วงล่างค่อนข้างจะ นุ่มนวลนะครับ ถ้าเทียบกับตัวแบรนด์อื่นนะครับ ถือว่านุ่มนวลมันจะ แล้วก็เครื่องยนต์นะครับ สามพันเหลือๆเลยนะครับ ผม มาดูด้านในกันนะครับ ด้านในของเขานะครับ ก็จะได้เป็นเบาะหนัง นะครับ สีเบจนะครับ เบาะปรับไฟฟ้านะครับ เป็นเบาะ เบาะปรับไฟฟ้าเฉพาะฝั่งผู้ขับขี่นะครับนี่เบาะสภาพตึงๆแน่นๆนะครับเบาะก็อยู่ในสภาพสวยๆเลยนะครับ ผมพวงมาลัย multifunction นะครับ มี cruise control นะครับ แล้วก็ปรับสายวางสายได้นะครับ สำหรับตัวหน้าจอนะครับ ของเขาจะมาพร้อมกับตัว หน้าจอด้วยระบบ Navigator นะครับ มีระบบนำทางแล้วก็กล้องมองหลังนะครับ เดี๋ยวผมลองเข้าไปสตาร์ทเครื่องนะครับ ให้ได้รับชมกันนะครับสำหรับตัว push start นะครับ ก็จะอยู่ที่ซ้ายมือของพวงมาลัยนะครับ ผมนี่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูหน้าจอเรือนไมล์กันก่อนนะครับ อ่าคันนี้นะครับไมล์ หนึ่งแสนสองพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่กิโลนะครับณวันที่ถ่ายนะครับ เดี๋ยวมาดูประวัติการเข้าศูนย์นิดนึงนะครับผม นะครับเขามีประวัติการเข้าศูนย์นะครับ เก้าพันห้า เก้าหมื่นห้าพันแปดร้อยสิบสอง กิโลนะครับ เข้าศูนย์ครั้งล่าสุด ยี่สิบเจ็ด เดือนห้า ปีหกห้านะครับ เดี๋ยวตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูแลแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้นะครับ ก่อนปล่อยให้นะครับผม นะครับหน้าจอนะครับ ก็จะมีกล้องมองหลังนะครับ เดี๋ยวลองเข้าเกียร์ถอยนะครับ นะครับ มีในส่วนต่อของเส้นสายการกะระยะนะครับผม ตัวแอร์ก็เป็นแบบดิจิตอลนะครับ ปรับแบบแบบออโต้ได้ด้วยนะครับ จะไม่ใช่แยกซ้ายขวาอิสระนะครับ ก็จะเป็นปรับ ฝั่งเดียวนะครับผม มี ดี วี ดี นะครับผมแต่ ดี วี ดี น่าจะไม่ได้ใช้กันแล้วล่ะนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะครับ เกียร์อัตโนมัตินะครับผมเป็นแบบ Tiptronic นะครับ สามารถ change เกียร์นะครับบวกลบตรงนี้ได้นะครับ คอนโซลด้านหน้านะครับ ก็มีตกแต่งลวดลายไม้นะครับผมเป็น Kevlar ลายไม้นะครับผม ที่วางของนะครับผมค่อนข้างเยอะเลยนะครับสำหรับตัว Mu-X นะครับ ตรงนี้ไม่ทราบว่าเป็นอะไรเปิดไม่ติด ตรงนี้อ่ะโอเคเปิดได้อยู่นะครับ ที่วางของของเขาค่อนข้างเยอะนะครับมีที่วางของกระจุกกระจิบเยอะนะครับ ในส่วนของเกียร์ตัวโหมดขับสี่นะครับผมนี่ครับเป็น สอง เอช อ่า ทู เอช โฟร์ เอช นะครับ สี่ แอล นะครับประมาณนี้นะครับที่วาง แก้วนะครับจุดนะครับ กระจกพับไฟฟ้านะครับจากด้านในนะครับ ก็มีในส่วนของโหมด auto stop นะครับแล้วก็ช่วยลงทางลาดชันนะครับอันนี้ก็ในส่วนของ ตัวโหมดนะครับการลื่นไถลนะครับ ดูในส่วนของด้านหลังนะครับฝั่ง ผู้โดยสารบ้างนะครับ เบาะก็อยู่ในสภาพตึงๆแน่นๆนะครับตัวนี้ก็สามารถดึงออกมานะครับเป็นที่วางแก้วได้นะครับแล้วก็ไว้นะครับพักแขน นะครับ มีการติดตั้งตัวพรมกระดุมให้แล้วนะครับสำหรับเจ้าของเดิมนะครับคันนี้ก็ครบครันเลยครับความใช้งานนะครับ มีตัวจอกลางให้ด้วยนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่ายุคนี้นะครับจอกลาง จะยังได้ใช้งานกันอยู่หรือเปล่านะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว นะครับผมจะมีเด็กๆไปนะครับมักจะ มีโทรศัพท์นะครับเป็นของตัวเองแล้วก็หรือว่าในส่วนของ iPad ต่างๆนะครับ นะครับเบาะด้านหลังแถวสามก็ อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับเบาะทุกตัวก็สมบูรณ์นะครับของเรามีการปรับสภาพล้างทำความสะอาดนะครับผมมาให้เรียบร้อยนะครับผมแผงกั้นประตูของเขาครับก็จะตกแต่งด้วยลายไม้นะครับตรงนี้ นะครับวัสดุบุนุ่มหมดเลยนะครับผมทั้งฝั่ง ผู้ขับขี่นะครับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารนะครับตอนหลังนะครับผม มาดูในส่วนของความเดิมตัวรถนะครับซอกหลืบประตูเดิมๆนะครับ จุดแปดสติกเกอร์นะครับไม่เคยขยับนะครับผมหน้าสนิทนะครับหัวน็อตเกลี้ยงเก่านะครับ หัวน็อตเป็นสีเดียวกับบอดี้ตัวรถนะครับสีบรอนซ์เงินนะครับ ผมรับประกันคันนี้นะครับได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับกับตัว สามจุดศูนย์ ขับสี่นะของ Mu-X นะครับผม นะครับ ตอนนี้ก็สตาร์ทเครื่องอยู่นะครับไฟ Daylight เขาก็จะส่องสว่างนะครับ เป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวันนะครับ นะครับจะมี เส้นแบบนี้นะครับสวยงามนะครับผม มาเดี๋ยวมารับชมรายละเอียดนะครับในห้องเครื่องกันต่อเลยครับผมมาครับ สำหรับตัวเครื่องยนต์ของเขานะครับ ผมก็ทำงานเป็นปกตินะครับ เครื่องยนต์ก็ มีเสียงดังบ้างนะครับ เป็นปกติของเครื่องยนต์ดีเซลอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ ขนาด สามพัน ซีซี นะครับ ผมไปทำงานนะครับ ภายในห้องเครื่องนะครับแห้งๆนะครับสะอาดนะครับ จุด mark สีแต้มสีต่างๆนะครับ ก็อยู่ครบสมบูรณ์ทุกจุดนะครับ ไม่มีรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะครับ สายพาน เดินปกติเลยนะครับ มาดูในส่วนของโครงสร้างกันครับผม เริ่มที่ด้านในนะครับ ด้านในนะครับ หัวน็อตที่อยู่ด้านในนะเช่นเก่าไม่มีขยับนะครับ หัวน็อตที่ฝากระโปรงเช่นเดียวกันนะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับคมคมชัดทุกจุดนะครับ จุดปักสติกเกอร์ของตัวรถนะครับ ก็ยังคงแน่สนิทนะครับ ไม่มีรอยร้องสีพ่นทับนะครับ ซ้ายขวานะครับเหมือนเหมือนกันเลยนะครับ ซ้ายขวาเหมือนกันนะครับทางด้านในด้านนอกนะครับ ในส่วนของตัวคานนะครับ นะครับ ไล่ดูเลยครับคานน็อตไม่ขยับแล้วก็ในส่วนของรูกลมๆของตัวคานนะกลมๆชัดนะครับ ไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับ นะครับตัวหัวน็อต จุด นะครับผมไล่ไปดูนะครับ นะครับ หัวน็อตไม่เคยขยับนะครับ mark สีแต้มสีนะครับ พวกนี้ mark สีเดิมๆโรงงานนะครับ ยังอยู่นะครับ อ่า ในส่วนของตัวนี้ก็จะเป็นแผ่นเพจตัวรถนะครับ นะครับ จะบ่งบอกของพวกอ่าเลขเครื่องเลขเกียร์นะครับ ผมแล้วก็หมายเลขแชสซีต่างๆนะครับ นะครับ คานต่างๆนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ รับประกันโครงสร้างเดิมนะครับ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกับไมค์กองไม้มานะครับผมสำหรับตัว Mu-X สามจุดศูนย์ Navi ขับสี่คันนี้นะครับ ใครกำลังมองหาอยู่นะครับผม รถขับสี่สักคันไว้ใช้งานนะครับคันนี้ลองเป็นตัวเลือกไว้ได้เลยนะครับนะรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ราคา แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สนใจติดต่อเข้ามาหาผมบอยเพชรยนต์ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก่อนจากกันฝากกดไลค์กด Subscribe ไปด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ